สั่งแบบเนี้ยพิเศษต่างหากมาเลยสั่งมาพร้อมกับบะหมี่แล้วไม่จุใจพอมาต้องแบบนี้เลยหมูแดงย่าง
ค่ะ
ยิ่งกินยิ่งมีความสุขหมูกรอบก็ต้องลองกับมัสตาร์ดใช่ไหมครับ
ก็ มัสตาร์ด
อืมมันเข้ากันแบบไม่น่าเชื่อ
เส้นปลาเย็นตาโฟค่ะเส้นปลาล้วนกินคู่กับซอสเย็นตาโฟ
เส้นปลามันจะหนุบหนับอืมมันเคี้ยวมันมากอร่อยแบบตะโกน นุ่มเด้ง
ถ้าเป็นเย็นตาโฟอะค่ะจะมีปลาหมึกกรอบแล้วก็เผือกทอด
เพิ่มเข้ามา
เพิ่ม เผือกทอดค่ะ
ไม่เคยกินเย็นตาโฟที่มีเผือกทอดอืม
จะหอมเผือกเผือก
หอมขึ้นจมูกเลยชอบเผือกทอดมากเลยสั่งมาแบบกินเล่นได้ไหม
ทางร้านมีค่ะเผือกทอดที่นี่จะเป็นสูตรจากทางร้านค่ะกรอบนอกนุ่มใน
หอมเผือกหอมถั่วลิสงด้วยความกรอบของตัวเต้าหู้ทอดอ่ะโคตรอร่อยเลยอ่ะ
อร่อยอร่อยมากทานเจก็ทานได้ค่ะ